ง่วงอ่อนเพลียระหว่างวัน อย่าชะล่าใจถ้ายังไม่ได้ตรวจสุขภาพ ปกติคนเราจะไปพบแพทย์หรือจะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ต่อเมื่อมีอาการไม่สบายใช่ไหมคะ ซึ่งกว่าจะไปถึงโรงพยาบาล ตรวจพบโรคก็มีอาการหนักหรือกลายเป็นโรคร้ายแรงไปแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพร่างกายนั่นเอง คิดว่าแข็งแรงดีไม่เป็นอะไร และที่สำคัญก็ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็น เมื่อเราเห็นผลเสียจากการละเลยการตรวจสุขภาพแล้ว มาดู สาม เหตุผลกันค่ะ ว่าทำไมเราจึงควรตรวจสุขภาพประจำปี หนึ่ง เพื่อป้องกันการเกิดโรค สอง เพื่อค้นหาโรคและภาวะผิดปกติในร่างกาย สาม ลดอัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิต ดังนั้นอย่าละเลยการดูแลสุขภาพจนปล่อยให้สายเกินไป เพราะสุขภาพที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี ด้วยความปรารถนาดีจาก Good Life Laboratory Clinic.